เสียเด้อเสียเด้อ
โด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  โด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 
ช่วงนี้โดอารมณ์แปรปรวนครับ
โด
เสียเสีย
โชว์โดอารมณ์แปรปรวนเนื่องจากว่า หวงเมียนะครับตั้งแต่มีเมียมานี่รู้สึกว่าสิสิฮ้ายนะครับ ต้องคอยปรามโดไปเรื่อยๆนะครับ
ผมมาแตะเดช
<coughs>
บ้านอยู่เกือบสุดบุญทลิกพุ่นละ พอดีมาธุระ มาธุระเมืองอุบลมาแต่สปป มาสปปแล้ว พอดีสปป ส่งงานแล้วก็เลยลวงเลยบาด
มาแต่เดชอุดมนะครับ ก็เลยแวะมา บ้านอีหลามาถึงจังหวะพอดีครับพี่น้องกำลังสิเดินทางไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เพื่อที่จะไปอำเภออาจสามารถ ไปถ่าย เอ็ม วี เพลง
ง่ายขอไทย
ของพี่แมนมณีวรรณนะครับ
ให้สวยครับ
แล้วก็มีงานแสดงต่ออยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเลยนะครับมื้อแลง
ขอบคุณ
แสดงร้อยเอ็ดมื้อแลงแล้วก็มื้ออื่นไปขอนแก่นนะครับ ขอนแก่นแล้วก็ย่อกลับโค้งมาที่ร้อยเอ็ดอีกนะครับมื้อนี้ประวันไปนำครับ
นั่งจมยังอยู่นี่ประเทศนี่
ส่วนบ่าวอีสานสิไปกับแม่แก้มนะครับมื้อแลงครับ สิขอไอ้ ติดรถนะครับ เพราะว่าแม่แก้มก็ได้ไปเติมลมเติมหยังเช็คลมยางเรียบร้อยแล้วครับ
เว้าดีๆเอาดีๆเตรียมเงินแสนไว้เลยเจ้า
แม่แก้มไปเช็คลมยางไว้นะครับ เพื่อที่จะไอ้
ไปเราจะบอกครับ
ให้บ่าวอีสานไปนำนะครับ แล้วก็ มื้อแลง เพิ่นอยู่ร้อยเอ็ดแล้วมื้ออื่นเพิ่นก็สิไป ขอนแก่นนะครับ ไปขอนแก่นแล้วก็
ก็
บ่าวอีสานเพิ่นก็จะไปขึ้นรถกลับหนองบัวลำภูนะครับ
ผมก็บ่เสียใจขอให้บ่อยกันเด้อว่าซั่น
นี่คือ ส่วนบ่าวโทนก็เคลียร์ต่อไปครับ ไป
บังปะนี่
ลุยกันต่อครับพี่น้องลุยกันต่อ เอาแบบ
งานรถตู้กำลังเดินทาง
อันใดที่สามารถส่งได้ส่งทันทีครับอันใดที่ยังส่งบ่ได้ก็รอนะครับ
เอ้า เดินทางบ่ ในกระเป๋า
วันที่ยี่สิบเอ็ดนะพี่น้องวันที่ยี่สิบเอ็ดบัตรจะมาฮอดนะครับ
ในกระเป๋า พัฒนศึกษาบ่กระเป๋าไปบ่ได้เด้
วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ จะเริ่มส่งอีกชุดหนึ่งนะครับ ชุดใหญ่ๆเลยแหละครับพี่น้องชุดเกือบชุดสุดท้ายอ่ะว่าง่ายๆน่าจะเป็นชุดสุดท้ายคือวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับภายในมือสองมือนี่ถ้าผู้ใดยังบ่ทันได้รับ ทักมานะครับพี่น้อง ใครยังบ่ทันได้รับทักมาครับ เดี๋ยวบ่าวโทนจะไปไล่ ข้อมูลเบิ่งนะครับว่า ทำการจัดส่งให้หรือยัง
ถือว่า
ทำการจัดส่งให้วันไหน
ถือว่าโชคดีได้มาท่านพอดี
ใจว่าจะสลายเลยว่า
เอาถ่ายรูปครับถ่ายรูป
มาว่าได้ มาจากของมานำแม่แม่มานำแม่ เก่งมากเลย เยี่ยมมากเลยครับ
สวัสดีค่ะหนึ่งสอง
ครับผมว่า
มาถึงเวลาพอดีครับ
ผู้หมอเนี่ยว่าขอรายละเอียดนั่นนะครับ เอาเอาไทยไทยผมนะครับ ครับ
หลังจากที่ไอ้ ก่อกำแพงแล้วก็ สิให้แม่น้อยเฮ็ดห้องให้ห้องหนึ่งนะครับพี่น้อง ห้องห้องนั้นสิเอาไว้เคลียร์พวกเอกสารพวกจั่งซี้นะครับ เวลา มีสั่งจองบัตรหรือว่ามีงานบุญมีร่วมงานร่วมบุญอิหยังต่างๆนะครับ ข้อมูลจะไปอยู่ในห้องนั้นนะครับบ่าวโทนจะไปนั่งทำงานแพ็คบัตรแพ็คของหรือว่าเก็บข้อมูล ลงข้อมูล ลงชื่อ ของแต่ละท่านที่ได้ร่วมงานบุญหรือว่า ไอ้อยากมีของที่ระลึกร่วมบุญ กับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เพิ่นตื่นเต้น <laughs> เพิ่นสั่นหมดเพิ่นว่าเพิ่นมาฮอดมาเห็นน้องสั่นหมดเพิ่นว่า ดีใจหลาย เอออยากมีห้องหนึ่งนะครับ แบบไว้เพราะว่าเวลามานั่งเฮ็ดจั่งซี้มันปวดหลังปวดขาแหมพี่น้อง แล้วโต๊ะเราที่เราสิทำงานก็มันเป็นพื้นที่ที่เพิ่นใช้งานนะ ผู้นั้นก็ย่างผู้นี้ก็ย่างขวางเพิ่นนะครับ ก็เลยขอเฮ็ดอยู่บนซุ้มแบบนี้ดีกว่านะครับ นั่งปวดขาก็เหยียดขาไป นั่งปวดแอวก็เหยียดแอวออกนะครับก็ <coughs>
ขอถูกไม่ได้ถูกถูกได้มากถูกได้ได้ขอจองให้ถูกครับ รับหน้าบ้านแล้ว
ขอถึงรางวัลใหญ่ๆเด้อสิเอาลูกอีหลาไปลำหน้าบ้านแล้ววะ
ขายหมูกระทะ ก็ได้ตั้งใจว่าที่มาครับผมกล่าวว่าเดี๋ยวจะเอาหมูกระทะให้กินไปเลย ครับผม
อีหลาอีหลามักหมูกระทะ
โชคดีครับ ปลอดภัยปลอดภัยครับผม โอ้ยผมจะเห็นอยู่ความก็บ่ได้เห็น
โชคดีครับ กำลังเดินทางกำลังเดินทางพอดี
ปกติมาเวลานี้บ่ได้เห็นเดะ
ปกติมาเวลาหนีหลานอนเนี่ย
โอ้จะมาผมไว้หลานอนคักๆผมว่า
แต่ว่ามันมีคนที่ไทยเอ็มบี้
ปกติเพิ่นสิตื่นห้าโมงแลงนะ บางคนมานั่งเป็นชั่วโมงก็บ่เห็น
บางคนไปนั่งถ่าสี่ชั่วโมงยังได้ถ่ายรูป
เพิ่นไปแสดงอยู่อุบลอยู่คือบ่พาไปเบิ่งแหน่เพิ่นว่าพากันไปตลาดนัดก็เลย มาเด้อ
นี่
การเป็นหมาย
ไปแล้วครับ เดินทางครับ
ครับผม
มุ่งหน้าสู่ อาสามบ้านนะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมก็สิขอลาเมื่อนะครับบาดนี้เด้อ
ครับครับผม
ดีทุกท่านครับทุกคนนะจ๊ะเด้อ
ครับครับเดินทางปลอดภัยครับ
โอ้
สวัสดีค่
ย
<laughs> ครับ
ะ
เรื่องเรื่องพฤศจิกาเด้อ
อยู่ไสค่ะ
อยู่หนองคู
อยู่บ้านนี่แหละครับ
บ่ค่ะ
แม่นเป็น
เป็นบุญกฐินใหญ่นะครับ บุญกฐินเด้อครับ มาร่วมบุญกฐินนำกัน
จากนี้ไปไกลบ่ค่ะวัดหนองคู
อู้นี่ใกล้ๆครับโลประมาณโลนึงอะ
หนึ่งพฤศจิกา
มีเวลาอีกตั้งนาน
ฮะ
ไปวัดหนองคูปะ เออวัดไป
ครับ เดี๋ยวผมจะไปวัดก่อนครับสัน
ยินดีมาก
เพราะว่ามักมักแบบนี้น้ำคือกัน
แม่แม่แม่นต้องจับข้อเจ้าเนี่ยจะหอยพลาด
เนาะ ครับครับขออนุญาตนะจ๊ะเด้อ
คร
ครับ
ถือว่าผมัมาน้ำแล้วล่ะครับผมเดี๋ยวผมไปวัดข้าวหนึ่ง
บ
ดีค่
ครับผม
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
ะ
ครับผม
โชคดีโชคดีมีชัยครับ
โอ้ยเป็นบุญครับเดี๋ยวมันไม่ได้เห็น ดีใจดีใจ
นี่คือความรู้สึกครับพี่น้อง
ดีใจหลายครับ
ความรู้สึกของ เอฟ ซี ที่เห็นน้องผ่าน
คือว่าคนบอก
โทรศัพท์อย่างเดียวนะครับ
บางคนมานั่งถาม
บางคน
เมืองก็ไปถ่ายรูป
เนี่ยคือมาเพิ่นมาฮอดมาจอดรถลงคือจังหวะที่ทีมงานรถตู้จะไปพอดีนะพี่น้อง
ทางไปถ่าย
ก็คือหลังจากที่กินข้าวแต่งโต้ขนของเรียบร้อยก็ได้ถ่ายรูปกับน้องพอดีนะครับ นี่คือว่า
นั่นจะมอง
หมอเจาะนะครับ
ที่
เออบุญวาสนาครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณาในเด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ <coughs>